บรรยากาศนะคะ ยายเย็นเอาอะไรคะ เด็กๆกินอะไร กินอะไรคะ ว้าวแฟนซีทั้งสอง
แกเอาตักมาแม่น้อย ตักแกเอามาให้แม่ตามมาแม่
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงตะเกียบไปซ้ายเนี่ย แซ่บบอแซ่บบอ โอ้ บรรยากาศนะคะ ฉลองปีใหม่นะคะ
มาแม่พ่อใหญ่เจ้าไปขนมท่ากัน
ส่งส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ โอ้ย เปิดมาแล้วไม่ย้ายลิ้นเบิ่งคักเถอะคุณนะโอ้ย ใหม่พัชรีนะคะ บรรยากาศนะคะ ค่ะญาติพี่น้องกำลังมานะคะ ว้าวอ้าวพร้อมพร้อมกินอะไรพร้อมกินอะไร ฮะพร้อมกินอะไร น้ำจีนว้าว อ่ะ เด็กๆกินอะไรว้าวพี่บาได้อะไรมาพี่นะ ว้าวของโปรด โอเคค่ะ สุดยอดมากเลย โอ้ ว่าไงคะ อร่อยมากเลยเหรอ ไหนไหนไหนดูก่อนพี่วา โอเค โอ้ พร้อมเพรียงพร้อมเพรียง ว้าโอ้ โอเคเป๊ะ เออเป๊ะค่ะเป๊ะค่ะ เอ้ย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  โอ้ โอ้ได้
ทุกผู้ทุกคนลูกหลานน้องนุ่งทุกผู้ทุกคนก็ให้มีแต่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดอันใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองคิดงานก็ได้งาน เงินไหลน้องทองไหลมาเด้อปีใหม่มาฮอดแล้ว
สาธ
สาธุสาบานยาย เอาก็เว้าไป
ร้องเพลงก็ได้
ซ้ำสวัสดีค่ะช่องไข่มุกแม่น้อยพาม่วนนะคะ น้องไข่มุกวันนี้
ฉลองวันปีใหม่
วันนี้ วัน
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
วันที่เท่าไหร่วัน วันที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่สามสิบเอ็ดค่ะวันสิ้นปี
วันที่สามสิบเอ็ดวันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวาคมนะคะเราเออบ้านน้องไข่มุกจับฉลากน้องไข่มุกได้
เป็นผู้โชคดี
น้องไข่มุกเป็นผู้โชคดีได้ขนม
อ่า
แล้วก็กลับได้สองกล่องเลยนะคะ
ค่ะ
ได้ขนมแล้วก็กลับได้หม้อต้ม
ค่ะหม้อต้มซุกี้ค่ะว้า
อันนี้น้องไข่มุกเพิ่งเคยได้นะค่ะปกติน้องไข่มุกจะได้แต่ขนมได้ลูกอมได้ลูกเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้น้องไข่มุกได้ใหญ่เบิ่มเบิ่ม
ว อ่า อ่าน้องไข่มุกจะแกะให้ดูนะคะ
โอ้ย
อ่าโอ้มีอะไรบ้าง มีฝา
อันนี้ก็จะเป็น
ใบรับประกัน เออ
อันนี้ของใครซื้อมาเนี่ย
ฮะอันนี้ของตาหยัด บ้านตาหยัดซื้อมา จับ ว้าวหม้อต้มนะคะ
ได้เป็นฟิล์มสีแดงนะคะ
ค่ะ อันนี้คือหม้อต้มหมดแล้วค่ะ
นี่อันนี้ก็จะเป็นในนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เอ่อทำความร้อน
อันนี้ มาความร้อนระหว่าง
จะทำให้ความร้อนอ่ะต้มโอ้โหวันไหนอยากกินซุกี้ก็ได้เลยนะคะ
นี่เหมือนในรูปเลยนะคะ
เป๊ะเลยค่ะ
มีอันนี้ มีเห็ดแล้วก็มีนี้แล้วก็มีผักผักผักก็มีเห็ดแล้วก็มีเห็ดแล้วก็มีเอ่อ
ได้ <laughs> เราต้องไปซื้อเองนะคะ <laughs> โอเค น้องไข่มุกขอไปต้มซุกี้ก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย สวัสดีค่ะ
ยกดไลค์ฝากกดไลค์ช่องไข่มุกแม่น้อยพาม่วนนะคะ กดหัวใจ
ค่ะ
กดไลค์ กดติดตามให้น้องไข่มุกด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบา ย